เราอยู่กันที่
อยู่
อ่า อะไรนะ ชื่ออะไรนะ
บ้าน
อ๋อ
กระท่อมชายดอยใช่ไหม
เราอยู่กระท่อมชายดอยนะฮะตอนนี้
อ้าวเรียนเชิญเชฟหยวนครับวันนี้
อันนี้เพื่อนผมชื่อพัดนะครับ
สวัสดีครับ
อันนี้แฟนพัดชื่อหมอเป้ครับ วันนี้เรามีริบอายครึ่งโลนะฮะ
มาไม่ไกลมาจากริมปิง
คัดสรรจากเชฟพัดที่สอนผมทุกวันเนี่ยฮะ
มีอะไรใช้อันนั้นครับ
ไม่ได้พกมีด ไม่ได้พกช้อนส้อม ไม่ได้พกอะไรมาเลย พกมาแต่กระทะ
พกมาแต่ใจอะ
พกมาแต่ใจ
ไม่เป็นไรถ้ามึงไม่มีกูมีทุกอย่าง
อืม thank you ได้ตากล้องแล้วว่ะ
อื
ได้ตากล้องแล้ว
ม เราพอก่อนไหม
Yuanyuan Gunpai และเละเทะครัวนอกสถานที่นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่บ้าน
กระท่อมชายดอย
บ้านกระท่อมชายดอยนะครับ คุณจะเห็นวิวของเชียงใหม่
ไม่ค่อยเห็นเลยอะในรูปไปเห็นพี่พัดแทน
อืม อ
ว้าว
ืม
ไปทั้งคำเลยครับโคตรดี
โคตรดี
ดีมากจริงๆ
หืม โคตรดี นี่แค่ใส่แค่เกลือนะ แต่วันนี้ว่าใส่ใจไปด้วยก็เลยอร่อย ทุกคนดูครับ ข้างหน้าผมนี่คือความรัก อื้อหือ ดูมีการหยอกล้อ บ้าบอจริง ที่นี่กระท่อมชายดอยนะครับ อยู่อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ อยู่หมู่บ้านปงแยง ซึ่งที่นี่บรรยากาศดีมาก แล้ว ผมว่าทางมันไม่ยากมากนะ เพราะผมไม่ได้ขับ แต่ว่าคุ้มค่าครับที่จะมาถึงตรงนี้ ซึ่งวิวก็ดี แล้วก็ยิ่งมาช่วงนี้คนน้อยมากฮะ เพราะว่าโควิดเนาะ แล้วตอนนี้ลมแรงมากครับ ทีแรกฝนตอนนี้ลม ผมทำอะไรไม่ถูกเลยตอนนี้ ได้แต่นั่งอยู่เฉยๆ เพราะว่าทุกคนทำให้ผมหมดแล้ว ข้างหน้าที่เห็นอยู่คือตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ ผมมองจากตรงนี้ จากในกล้องอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ แต่ถ้ามาเห็นด้วยตาเปล่าแล้วแบบ Amazing มาก สุดยอดมากครับ เละเทะครัววันนี้นอกสถานที่นะครับ เราจะมาทำสเต็กริบอาย กิโลพันห้า ตอนแรกเราจะเปิดแก๊สก่อน เนี่ย ริบอาย และความหล่อของผม
อ่ะเราถึงเวลาต้องกลับแล้วค่ะเชฟ
ถึงต้องกลับแล้วเหรอ เพิ่งมานะ เพิ่งมาแล้ว เพิ่งมาแล้วต้องกลับแล้วเหรอ ทุกคนดูกลิ่น กลิ่น กลิ่นมันหอมมาก
อ่ะ
กลิ่นมันหอมแบบเตะจมูก
หอม
เนี่ย กลิ่นมันหอมเตะ เนี่ย สุดมากครับ ช่วงนี้เป็นปลายฝนต้นหนาวนะครับ ที่เชียงใหม่อากาศดีมาก ถ้าไม่มี ถ้าโควิดเบาบางแล้วสามารถมาเที่ยวกันได้นะครับ
อ่ะ อันน่ะ
เดี๋ยวเด้อ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันดู หืม มันนุ่มแบบ จุยซี่อะ จุยซี่แบบแตกในปากอะ แล้วแบบนุ่มมาก
ขนาดนั้น
มันไม่ต้องเคี้ยวแบบ ไม่ต้องเคี้ยวเยอะอะ มันค่อยๆละลายละลาย ถือว่าผ่านครับ สุดยอด
ที่ด้านหลังใช่ไหมคะ อ๋อโอเคโอเค get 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 เราไม่ได้เอาเสื้อกันหนาวมาด้วยแกะได้ไหมอ่ะ
ทุกคนครับ ตอนนี้ผมกับเชฟพัทอยู่ในหมอกนะฮะ ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่ง
นี่ครับ
ดูครับ ดูจากแสงไฟ
หมอก
โอ้โห หมอก แสงไฟทะลุไม่ได้นะฮะ Amazing มากทุกคน ดูดิ ดูดิ ห้องน้ำอยู่ตรงเนี้ย แทบจะไม่เห็นเลย เบลอหมดเลยอืม จุดดื่มเบียร์ของเราได้พังลงมาแล้ว นี่คืออากาศยามเช้า ที่สดใส อากาศดีสุดๆไปเลยครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกแบบยับๆเลย ตกทั้งคืน ที่นี่ก็จะมีกระท่อม มีเป็นเหมือนกระท่อมให้พัก ซึ่งกระท่อมเนี่ยจะมีห้องน้ำอยู่ภายในตัวนะครับ หรือว่าเราจะมากางเต็นท์แบบที่ผมกางนี้ก็ได้ แล้วฝนก็ได้ตกลงมาอีกครั้งนะครับทุกคน เป็นบรรยากาศที่เย็นฉ่ำและเปียกปอน ตอนนี้เกิดเหตุการณ์รถ ลงข้างทางนะครับ ติดโคลน ซึ่งทุกคนกำลังช่วยกันเอารถออกมา มาครับมาครับ บ้านกระท่อมชายดอย คือมาที่เนี่ยถ้าเกิดไม่มีเต็นท์เราก็เขาก็จะมีเต็นท์เช่าให้หลังละหกร้อยนอนได้สองคนนะ มี ที่นอนมีผ้าห่มหมอนครบ แล้วก็เขาก็จะมีโคมไฟเล็กๆให้ ส่วนที่ใครที่มีเต็นท์แล้วก็จะ มาเอาเต็นท์มากางก็จะเสียเต็นท์ละสองร้อยนะ ตอนเช้าก็จะมีข้าวต้มแล้วก็มีกาแฟให้ แล้วก็ที่นี่เขาจะมีเอ่อ ถ้วยชาม ให้เรายืมได้ มีปลั๊กด้วย มีปลั๊กให้ชาร์จแบตด้วย ก็ใครที่จะมานะครับ ปักหมุดที่บ้านแม่สาน้อยได้นะครับ หรือว่าจะปักมาที่บ้านกระท่อมชายดอยเลย เดี๋ยว Google Map มันจะพามาเอง รอติดตามนะครับ ครั้งต่อไปจะไปเที่ยวที่ไหน ตอนนี้ ผมเริ่มมีโอกาสได้ออกมาเที่ยวแล้ว ถึงรอบนี้จะเป็นรอบที่กระชั้นชิดก็ตาม แต่ว่าคุ้มค่ามากครับ ฝากติดตามด้วยครับ Yuanyuan Gunpai แล้วพบกันใหม่ที่ทริปต่อไปครับผม สวัสดีครับ